ต้อนรับเข้าสู่นครStreetFight ครับ ชื่ออะไร
ชื่อเทียนครับ
เทียน เอ่อรอบนี้โอเคไหมตัวสู้ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่อีกแล้วอะ <laughs> รอบที่แล้วก็ใหญ่รอบนี้ใหญ่แล้วสู้อะ
ชื่ออะไรนะ กัด กัดรอยสักนี่ เอาเรื่องอยู่นะ เพราะ โหดแน่เลยว่ะ สามนาทีลองดูไป
นะ
ทำเวลาไปด้วยนะ
ครับผม
สามนาทีครึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อย่าต่อยหลังหัวเฮ้ย อย่าต่อยหลังหัว ส่วนไปหน้าได้ ไปหน้าได้
เซ็ตยังเซ็ตยังกันอยู่เล่เซ็ตยัง
ต่อยแยกบ้าง
เทียนลองเขี่ยกาดลงดูแล้วก็ต่อยอ่ะ อ๋อเอาแล้วไงนั่นไง
ทำต่อยสักหมัดนึงแล้วค่อยออก
นั่ง นานแล้วมึงติดเป็นบ้างเซ็ตยังเซ็ตยังเออเก็บเซ็ตเร็วเก็บไปเร็วไปไป ไม่ไม่ไหว อ๋อนี่เก็บเลยเก็บเร็วเก็บเลย นี่นี่อันนี้แต่ตุ้มมองไม่รู้ใคร
ขึ้นบน ปั๊บ
อ๋ออ๋อเอาอีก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 โอเค
ไหวไหมไหวไหม โอเค โอเคไป จัดการเลยมึงจัดการเอามาเพื่อการนี้เลย เอามาลงมาไม่มาลำวง ขึ้น ไปหถอยออกมาถอยออกมา เดี๋ยว เดินนอกสนามโอเค ยังไม่หมดเวลา
แข็งแข็งแข็งใจไว้หน่อย อีกหนึ่งนาที
นาที
ท้องเปิดอ่ะเทียนจัดเลย
โอ้เจ็บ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 ขึ้น
อีกสามสิบวิ
เลิกเลิกไปตุ้มอีกเอาอีก
เอาอีก
ตามไปใส่ตุ้มอีกทีใส่ตุ้ม ไอ้นิดเดียว
อย่าหมุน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 
อย่าหันหลังอย่าหันหลัง
อย่าหันหลังอย่าหันหลัง เอาหน้าสู้เลย
เร็วเลยสิบกว่าวิแล้วไหม ยับไปอย่างนั้นแหละยับไป แล้วเข้าเลยเข้าเลย ปึ๊บปึ้งนิดเดียว แยกแยกเฮ้ยฟังฟังด้วย
เอาเอาเอา ไม่เจ็บไหมคนละคนละ
ฟังด้วยฟังด้วย
คนละ
เร็วๆเหลืออีกสิบวิแล้วครับ
ไป
ต่อเลย
เดี๋ยวนะ
สิบวิ
มา อะไร ใจ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
อ่าเก่งมาก
ยอดครับ
ปวดขี้ เฮ้ย
อันนี้หยุดเลยไหม
อะ
ยังไม่หยุดเลย
ไอ้พี่มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ปวดขี้
เอา
ปวดขี้
เป็นไงมั่ง
ปวดขี้ครับ
โอเค เป็นไงมั่ง
มันหนักอยู่นะครับ
สนุกไหม โอเคอุตส่าห์เดินทางมาไกลโอเค
มันหนักด้วยพี่มันหนักด้วย
เก่งมากเก่งมาก